ไม้สบรสี 9682 เพชรบูรณ์สีดำ ใช้งานมา 103,000 กิโลนะคะเชิญเลย
ค่ะ คันนี้ลำดับที่ 2 ตามรายการเลยนะคะ เข้ามาแล้วกับ Toyota Revo Smart Cab ค่ะ 3.4 กับเกียร์ manual รถปี 2016 เลยนะคะคุณลูกค้าคันนี้สีดำคันนี้นะ คันนี้ล้อแม็กแม็กไลเนอร์ติดมาพร้อมกระจกไฟฟ้าแล้วนะคะคันนี้ราคาเปิดประมูลค่ะ ราคาที่ 192,000 บาท
ให้ราคาได้
ซื้อได้เปิดราคามาก่อนได้เลย
ให้ราคาเลย
1,000 บาทราคาคุณมากใส่ก็เป็น2,000ราคาเปิดออนไลน์นะ4,000ราคาไปนะคะ194ราคาไปต่อซื้อต่อเชิญได้ค่ะใส่ก็14,000รับ1ใส่ก็ 14,000รับ2 ใส่ก็ 14,000 6,000ราคาไปนะคะ196
นับหนึ่ง นับสอง
96 98 200,000 บาท200,000 บาทราคานี้ค่ะ2,400ราคาไปนะคะ6,000 8,000แล้วนะ208,000 1010ไปต่อไหม212,000ราคาไปนะคะ212 1214ราคาไปราคา6,000ราคา216 1618แล้วนะ218,000ราคาไปแล้วนะ218,000รับ1 202,000ราคาออนไลน์2,400ราคาไปราคา226แล้วนะ236,000
นับหนึ่ง
8,000แล้วนะ228ราคาไปต่อซื้อต่อเชิญได้นะ230,000 บาท2,000ราคาไปราคา222,000 2,000 4,000 4,000 6,000 6,000 8,000 238 240ราคาเปลี่ยน2,000ราคาไปราคา242,000ไปต่อค่ะ4,000แล้วค่ะ6,000แล้วค่ะ246,000นะคะราคาอยู่ออนไลน์ตอนนี้นะซื้อต่อเชิญได้นะ246,000มารับ1 246,000ประสองซื้อต่อไปต่อเชิญเลยนะคะสู้อีกไหม246,000
นับหนึ่ง นับสอง
บาทหมายเลข30418นะคะ246,000 บาทนับ3ขายค่ะ
ตกลงขายค่ะ246,000ออนไลน์30418 30418ประมูลได้246,000 บาทขอบคุณนะคะ